กราบสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ เอฟ ซี อากอยอาริตะเบิดสุขุสุคนนาวาปาลุง บ่ว่าสิ ภายในประเทศและต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมมันอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านมื้อนี้ก็บ่เป็นสิมา แกงปลาหลาดพี่น้องเพราะว่าได้มาจากแม่น้ำโขงพี่น้องซื้อมาโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง เพราะว่าสิมาแกงแล้วก็สิมา ปันให้แม่ใหญ่เคี้ยวนำแหน่พี่น้อง ก็ โลหนึ่งก็มาปันสองคนพี่น้องก็บ่หลายปลาหลาดก็คล้ายปลารสเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะว่าเป็นแบบใดบางหม่องก็บ่เคยเห็นนะพี่น้อง ฝนตกฟ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ปิดเน็ตเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง ลงด้วย
สบายดีปะดู
เก่งมากโอ้ยลูกชายไปเก่งกระโดดเด้พี่น้องปลา
เดินหนูก็มีเดิน
ปลาสิอยู่น้ำน้ำคลองพี่น้องแกงต้มส้มโอ้แซ่บพี่น้องต้มเป็ดต้ม แกงใส่ ผักพี่น้อง แซ่บ เพราะว่ามันจะแข็งเนาะพี่น้องเอาขึ้นไปแช่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ก็เขาจะมา ให้ยายเขียวนำแน่พี่น้องพอได้เพิ่นกินน้ำพี่น้อง เพราะว่าปลาโลหนึ่งก็แบ่งสองคนพี่น้อง คนไปนำกันนั่นแหละพี่น้องวัน ก็สิมาแกงพี่น้องถ้าเบิ่งตอนแกงเด้อพี่น้อง ว่าสิมีผักหยังแหน่ใส่เด้อพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ถือเอาไปให้ยายเขียวพี่น้องจัก จักสามตัวพี่น้องเพราะว่ากินคนเดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนเดียวเพิ่นมักกินนะยายเขียว มันบ่หลายพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปใส่เองพี่น้องถ้าไปใส่เองสิได้หลายกว่านี้พี่น้อง เพราะว่าเบ็ดบ่ทันเฮ็ดพี่น้องจักมื้อได้แหละเดี๋ยวสิเฮ็ดเบ็ดแล้วสิลองมาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ปลาหลาดพี่น้องเอ้ย คล้ายๆปลารสแต่ว่าอยู่ในคลองพี่น้องแต่ว่าสิใหญ่กว่าปลารสพี่น้อง พอเพิ่นได้กินพี่น้องอันนี้ส่วนเหลือก็สิแกงพี่น้องแกงเบิดก็สิไว้เฮ็ดกินอีกมื้ออื่นพี่น้องเพราะว่า กินบ่เบิดพี่น้องถ้าแกงคนก็ สามสี่คนกินนะพี่น้องเนาะ อ่ะให้ยายเคี่ยวสี่ตัวไปเลยพี่น้อง พอเพิ่นได้ปิ้ง เพิ่นก็สิแกงพี่น้อง ก็สิไปเตรียมหั่นชิ้นแกงพี่น้องบัด ให้ล่ะน้องสาวหลาไปเอาผักอีผักแมงลักหรือผักอีตู่มาแกงใส่พี่น้องเอาไป มาหลายเติบเด้อ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยผ้าห้องหึมหึมอยู่พี่น้องเอ้ย นี่บ่เป็นสิขออนุญาตไปซอยพี่น้องไป หั่นเป็นชิ้นน้อยๆพี่น้องก็บ่น้อยปานใดประมาณสองข้อมือพี่น้องน้อยแล้วก็เปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้องตอนนี้เรากำลังข้างหม้อเตรียมสิแกงพี่น้องเนาะบ่ก่อนอื่นก็ บ่เป็นก็สิขอเอาไปอั่น ซอยปลาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็สิมาเพราะว่ารอให้น้ำเดือดซะก่อนพี่น้อง น้ำเดือดแล้วจะเอาตอนปลาลงเอาแบบว่าใส่หมักพริกใส่นะลงพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงต่างๆเนาะพี่น้องเนาะผักย่างอ่างหนาพี่น้องแล้วก็ใบมะขามพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามีหยังแหน่พี่น้องเนาะถ้าถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำในเด้อพี่น้อง เฮาอาปลาลุงทุกท่านเนาะที่เขามาให้กำลังใจ เครื่องเขาก็ ใบมะขามพี่น้อง เพื่อเพิ่มความสุกพี่น้องเนาะใส่มะขามสุกลงไปประมาณหมากหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่สุกมันสิบ่อยากแซ่บพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาเกลือลงเลยพี่น้องลงรอไว้เลยเกลือ รอแต่หม้อพดก็เอาปลาลงนะพี่น้องเนาะบัดนี้เดี๋ยวบ่าวเบนสิขออนุญาตไปซอยปลาพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่เฮาหั่นเสร็จแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็ล้างถ้วยน้ำพี่น้องเพราะว่าเพื่อความสะอาดพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยนี่บ่เบนสิบ่ได้บ่ได้ซอยพี่น้องเอ้ย สิใส่เป็นตัวเลยเพราะว่าล้างลายน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินก็ต้องเพื่อความสะอาดไว้ก่อนพี่น้อง ล้างอย่างดีแต่ว่าเวลาเฮาคั่วก็ระวังหน่อยนึงพี่น้องแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดเนาะซื้อไป ทำกินนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิมีน้ำแถวขี้แถวหยังมันพี่น้อง น้ำผุดแล้วก็สิเอาลงเลยพี่น้องเลย ขั้นต่อไปก็ตำบักพริกลงพี่น้องตำบักพริกใส่พี่น้อง เฮ็ดกินถ่าแม่น้องแวกคือเก่าพี่น้องเฮ็ดสู่แม่กินพี่น้องเอ้ย ก็ย้ายเพิ่นก็ฆ่าปอกนิ้วพี่น้องแม่แวกก็เพื่อสิมาทำงานเฮ็ดกินไว้รอเลยพี่น้อง เป็นพ่อครัวหัวไข่คือเก่าพี่น้อง แรกกับพี่น้องเอ้ย เป็นแล้วก็แฟตนี่ อ่ะ เอาพริกลงประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าสิเผ็ดไปเลยพี่น้อง เผ็ดยังแซ่บพี่น้องได้สดน้ำ อ่าต่อด้วยหมักพริกพี่น้องเออ ขอโทษขออภัยเลย เอฟ ซี หลายๆพี่น้อง ต่อด้วยผงชูรสพี่น้องก็ใส่ประมาณนี้พี่น้อง รอผดประมาณจักสิบห้านาทีพี่น้อง เราจะเอาน้ำปลาร้าลงแล้วก็ หลังจากน้ำปลาร้าลงประมาณห้านาทีก็สิเอาซอยหัวหอมลงพี่น้องบัดนี้ พี่น้องบัดนี้ก็สิได้ไปใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง เป็นจังไดน้อเพิ่น เอฟ ซี ได้กินอยู่บ่น้อปลาแดกพี่น้องปลาร้าใส่ประมาณจักสองบ่วงพี่น้อง ประมาณจักหน่อยหนึ่งพี่น้องจักสิได้ใส่เครื่องลงไปพี่น้องเป็นผักเพราะว่าหลังจากให้มันได้ประมาณสามนาทีพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักเครื่องเคียงแกงใส่พี่น้อง ก็สิมี ผักตำลึงพี่น้องแล้วก็ ใบแมงลัก แล้วก็หัวต้นหอมพี่น้องแล้วก็บวบพี่น้อง สามอย่างสี่อย่างใส่พี่น้องเครื่องโบราณพี่น้อง รอจักหน่อยหนึ่งจะเอาลงพี่น้อง พี่น้องพอ พอสังเกตว่าปลาเริ่มสุกพี่น้องบัดนี้ก็เฮาสิเอา เขาหยัดใส่มือพี่น้องเลย เอาบวบลงก่อนพี่น้อง กับหอมแดง เห็ดคนเดียวพี่น้องบ่มีคนคุมกล้องให้พี่น้องบางอาจสิผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี นำเอามาป่าลุงบ่สุขุสุคนเด้อพี่น้อง บ่สุขุสุคนและเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านคือเก่า มาเฮ็ดกินให้ครอบครัวกินคือเก่าพี่น้อง พ่อครัว บ่แม่นพ่อครัวยกใหม่ได้พี่น้อง พ่อครัวในบ้านในเรือนนี่แหละพี่น้อง บวกกับประมาณหลังจากที่เอาลงแล้วก็ประมาณห้านาทีเด้พี่น้องสูตรบ่าวเบน ห้านาทีจังสิเอาผัก ตำลึงผักตำลึงแล้วก็ ใบตู่หรือว่า ใบนางตู่พี่น้อง ผักแมงลักหรือว่าใบ ตำลึงบ้านบ่าวเบนเอิ้นใบตำลิ้นพี่น้องเป็นคือตำลิ้นบ้าน เก็บมาจากดอนพี่น้องเก็บมาจากดอนพี่น้องทั้งบ้านดอนที่ไปหมู่บ้านนี่พี่น้องเพิ่นเพิ่นเก็บฝากให้พี่น้องก็ได้บ่หลายดอก ประมาณคันแม่นซื้อทางฝั่งไทยประมาณสี่สิบบาทพี่น้องเลยปันกันกับคนที่ไปนำกันนั่นแหละพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่บวบเริ่มสุกแล้วพี่น้อง มาเป็นก็สิได้เอา ผักตำนินลงพี่น้อง ลงไปเลยพี่น้องลงไปเลย พร้อมด้วยผักใบแมงลักพี่น้องเลย ลงไปหลายๆเลยผักธรรมชาติทั้งนั้นพี่น้อง บ่มีสารปนเปื้อนทั้งใดทั้งสิ้นเลย ประมาณนี้พี่น้อง ก็สิกระล่นให้ ให้ผักสุกพี่น้อง กระล่นแห้งก็ยันเนื้อปลาแตกพี่น้องเพราะว่า ปลา ก็โดนความร้อนนะพี่น้องเนาะแกง ผ่านมาหลายนาทีเติบพี่น้อง จากพอสามสิบนาทีพี่น้องก็ถือว่าสมควรเติบพี่น้องเอ้ยถ้าแกงว่าเฮิงกว่านั้นก็คือสิเหลือแต่กระดูกพี่น้องเปื่อยเบิดเบิ่งสิขออนุญาตซิมเด้อพี่น้องอืมใส่ได้พี่น้องใส่ได้แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บกะกะกะย่องเอาเจ้าของเลยพี่น้องนี่พี่น้องปลาแตกเป็นก็แสดงว่ามันสุกพี่น้องกลางแตกพี่น้องก็หลังจากที่สุกแล้วก็สิปรุงพี่น้องไอ้บัดนี้ปรุงก็สิรอถ่ายแม่น้องแว็กมาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ทันเลิกงานพี่น้องโอ้ต่อพี่น้องอืมปลาหลาดพี่น้องปลาหลาดปลาหลาดตัวใหญ่ๆตัวน้อยๆก็มีพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่เลยพี่น้องแต่ว่ายังใหญ่บ่พอพี่น้องบางตัวใหญ่นี่สามตัวโลเลยพี่น้องโดยโดยโดยแต่ว่าแม่น้องแว็กเลิกมาแต่งานเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มา
สบายดีพี่น้อง
จะเป็นการตักแกงพี่น้องกินข้าว
อันนี้แกงหน่อไม้พี่น้องแกงเปื้อ
แกงเปอะแกงหน่อไม้พี่น้อง
แกง
แกงปลาหลาดพี่น้อง
เจ็บ
แซ่บพี่น้องพี่น้องแซ่บแล้วกันพอบ้านแกงเลยพี่น้อง
เจ็บ บ่าวเบนบ่าวเบนลงมือมัน
เป็นบ่อครัวเองพี่น้อง
แกงใส่อันผักอันอย่างผักตำลึง
เพราะว่าถ้าถ้า ถ้ากันบ่ได้พี่น้องต้องเฮาเฮ็ดได้ก็ก็ขาน้อยก็ต้องเฮ็ดพี่น้องกินแซ่บบ่แซ่บก็บ่จักพี่น้องแต่ว่าเพิ่น
ใส่หมักบวบใส่อันใส่ผักตำลึง
แต่ว่าการทำกินอาหารบ้านๆนี่บ่เป็นซองรองไผพี่น้องบ่แม่นส้มเจ้าของพี่น้อง
เอ๊ะปะปะพี่น้อง
ย่องตัวเองคักๆเลยพี่น้องไปพี่น้องบัดได้กินเบิดสุขุสุคนพี่น้องบัดนี้มามากินนำกันเด้อพี่น้อง
กินน้ำกันปะ อืม
อ่าพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆแกงปลาหลาดแซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
พี่น้องมาเด้อเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้องมีแกงเปอะแกงหน่อไม้พี่น้องใส่ผักสะอมหรือว่าผักคานั่นเองพี่น้องกับเบิดสุขุสุคนเลยเนาะเพราะว่าทั้ง เอฟ ซี ทั้งทางไทยทางลาวทั้งต่างประเทศเอฟซีทั้ง
เอฟซีบ่าวปอยไอตา
เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม
สบายดีมากินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าวแรงแกงหน่อไม้แล้วก็แกงปลาร้าคือว่าหั่นแหละ
เอามา มาเลยลูก
มาเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อมากินน้ำเอิญอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะเอิญดุๆพี่น้อง
โอ้ยมาเด้อมาเด้อมามา มากินน้ำกันนี่มาแซ่บอะไรได้
เอฟ ซี สิได้ฮู้นะพี่น้องเนาะว่าอยากให้กินน้ำกันนั่นแหละพี่น้อง
ลงมือเลย
สวัสดีพี่น้องมาเด้อเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนมากินข้าวแรงพี่น้องมันแต่ดึกแล้วแหละบ่เป็นแรงหรอกพี่น้อง
คุ้มกลัวบ่
อืม
แกงปลาแซ่บๆน้องแกงหน่อไม้
แกงปลาหลาด
บอกว่ามากินข้าวด้วยลูก
ไปแล้วกินข้าวน้ำแม่เดี๋ยวลูกเด้อ
เป็นให้น้องนะ
อืมแซ่บรีบไปหน่อยหมดได้ตัว แซ่บ
มาเสร็จไหมมั้ง
แซ่บคักแซ่บแน่
แกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บ
เอาสักออกสักออก
รดน้ำปลาหลาดปลาคองอยู่แล้วเสีย
มันบ่ได้มีสักข้างนอก
มันมีแต่เนื้อมัน
ใส่มือเลยพี่น้องจังแซ่บ
เองบนเลยนะ
อืมเมื่อไหร่ก็ได้
เอาให้
แต่เยอะเที่ยวก็สามสี่ตัว
ลุกขึ้นลุกขึ้นมันจะ
สี่ตัว เออสุดหอดมันเย็นซะ
เนาะมันเนี่ยตัวมาผบอุ่นไปเลย
พักอันนั้นนี้
อืม
พักอีหยังก็ลืมชื่อมันนะ
นี่
เออ
พักตำลิ้น
พักกับนี้
อืม
แล้วเห็นจะจะอ้อมได้
ฮะ
อ้อมสวนปลูกเรากินอย่างเงี้ยมันมีแต่นัว
แต่ตัวนางเล็ก
มันก็ได้แพงเลย
ถูกตลอด
ร่างเล็กกระแพง
อันน้อยๆอันนั้นของอันปฏิน่ะ เป็ดเกาหลี ได้ของเพื่อนเดียวกับบ่ได้เนาะ คันตัวอย่างกับ บ่แพงมันกวงอยู่แต่มันถอย
โอ้ยใส่ได้สองปีสามปีเกินนะ
อืมแกง
เอ๊ะ ยาเจ้านะ ไปถาม ลูกลูก ผู้ใดเป็นตัวโกงถามกับโต๊ะไปถามตัวเป็นตัวโกง
อันว่าอัน
อืม
หมอลำคืนนี้ปะ
เออมาดำคืนเลยลูกลูกตัวใดผู้ใดเป็นตัวโกงนะ
แจ้งเลยเด้แต่ก็อยากไปล้างห่านเขา
ไปถามมันหมอลำเรื่องพี่น้อง
อืม
เนี่ย แล้วต่อไปจะใช่
ถามไปถาม อ๋อเขาบอก เมื่อเราแม่เขาบอก
เอาคือเมื่อไรใช้คือบุถามว่า
เขาเล่นเป็นตัวโกงมันอื่นก็แต่ว่ากับมึง
โยนนกผูกแม่ว่าคอเงินคอทองแทงเส้นให้เส้นมาเพราะอะไรเอ้ยเห็นเยอะ
บอก
ไม่อยากเห็นแล้ว
โลเสียงเลยนะไอ้นั่น
อินน้ำละครพี่น้องเอ้ย
เจอนายแมวขึ้นมา
ไปประถามถึกหม่องก็รอดพี่น้องถามประถามโตโตเพิ่นเพิ่นเล่นบทอันเป็นอันตัวร้ายนั่นหนึ่งพี่น้อง เขาก็เลยปฏิเสธว่า <laughs> เพื่อแล้วไปนะ เขาก็สิอายเนาะว่าหอยเป็นตะกุงกับยันอายทั้งสองฝ่ายนั่นพี่น้อง
หมดข้าวหนึ่งคนเอาออกมาตะโก้งมาสั่น เรียกมามาสั่น
ออกมาแม่นผู้จะไปถามนั่นดิ
เออ ว่าว่า มาหมดในของมันพอดอาหารเด้ บัดมาออกจากงานก็มาพอดอาหารอ้าว บักตกกูถามมาตัวว่า
คือหมอลำมันบ่จื้อคน
พอเลี้ยวไกลบ่เห็นเนาะ
แกงไม้ก็แซ่บแกงป่าก็แซ่บพี่น้อง
มันไม่นั่งขาวเนี่ยเอาในของเพื่อนนี่
หวานหวาน ก็ว่าต้มเนาะให้เผ็ดน้ำพริกกะปิกิน
นั่นคอยเม็ดมากแล้ว
โอ้ยหมอเขาบอกมัก
มันหนาซะก่อน
มันจะมักแกงกับ ต้ม
มื้ออื่นจะให้แอมไปหาหาเห็ดพอ
หมอกใส่ก็ขยังอ่อนถ้ากูจะไปแล้วนะหมื่น
อืมผักคะแยงมีจ้ะ
ให้เปลี่ยนออกนะ
แล้วจะเก่าแล้วมันยังจูมเลยจ้ะมันก็คนต้มมันก็
อืม แกงเด้
มันพืชเด้
ปืนสิบ้าอีกละ ทำความอยู่เจ้า
เดี๋ยวแล้ว
หาหอยมุง
พี่น้อยแบบ อันห่วยอันพายน้ำบ่บ่บ่แสบมอน้ำใหม่ แสบหวยโม่งจ้ะ
อืม มันเป็นดินด่างเนาะ
วะ
น้อยเกี่ยวกับดินก็ได้หรือไม่ พี่น้อง หญ้าลูกไผ่ยังหยองกันบ่บดบ่แล้ว <laughs> กาสิอิ่มบ่เลยแหละพี่น้อง กามาในกาสมมาพอควรทุกๆท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชมส่งมาเป็นเย็นเป็นสุขทุกท่านลูกชายก็หายทั้งล่างพี่น้องมุกตันดังเพิ่นว่าพี่น้อง
สิเอายาให้กินน่ะ
เดี๋ยวแม่กินข้าวแล้วก็จะยาให้กิน
เอายาให้กินนะพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาติดตามรับชมสบายดีพี่น้องพบกันในคลิปหน้า